ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ Better Future ในช่วงที่ 2 นะคะ ท่านผู้ชมคะช่วงนี้อากาศร้อนจริง ๆนะคะ แล้วก็มีทักทายกันมาทางไม่ว่าจะเป็น Open Chat นะคะ หรือ Facebook Live แต่ละจังหวัดนี่โอ้โหร้อนเรียกว่าไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการในเดือนเมษายนแล้ว แล้วก็คาดการณ์ว่าอาจจะร้อนได้มากกว่านี้อีกนะคะ ซึ่งโรคที่มากับหน้าร้อนค่ะมีหลากหลายโรคนะคะไม่ว่าจะเป็นท้องร่วงนะคะ หรือว่าอาหารเป็นพิษต่างๆ อีกหนึ่งโรคยอดฮิตในช่วงหน้าร้อนด้วยก็คือ heat stroke ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะมีผู้เชี่ยวชาญในด้านของ heat stroke มาตอบคำถามท่านผู้ชมนะคะ เป็นคุณหมอนะคะกันพิชยานนท์นะคะ สารเงินหรือคุณหมอปูเป้ค่ะ นักสาธารณสุขนิสิตแพทย์นะคะ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นนะคะ ตอนนี้อยู่กับคุณหมอพรเทพแล้วก็ แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็ต้องขอบคุณ คุณหมอปูเป้นะฮะที่มาช่วยออกรายการครับจริง
ค่ะ
หมอปูเป้นี่เขาก็จบมาหลายเรียกชื่อเล่นแล้วกันนะฮะเพราะว่าชื่อจริงยาว
ได้ครับ
เรียกหมอเป้แล้วกันฮะหมอเป้ก็จบ ปริญญาโททางด้านแพทยศาสตร์ศึกษาจากศิริราชพยาบาลนะฮะแล้วก็จบป.ตรีด้านสาธารณสุขจากมหาลัยทางเชียงรายนะครับก็
ใช่ครับ
สนใจมาเรียนแพทย์แล้วผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไม หมอเป้คนนี้ทำไมเก่งจังเลยครับเพราะว่าเขาเรียนมาเยอะมากถามจริงๆทำไมถึงจบมาตั้งป.โท แพทยศาสตร์ศึกษายังอยากจะเรียนแพทยศาสตร์บัณฑิตนะครับเพราะอะไรครับ
เพราะว่าอยากต่อยอดความรู้ที่ได้เรียนมาครับไม่ว่าจะเป็นการป้องกันสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ดูแลสุขภาพผู้อื่นรวมถึงการใช้ศิลปะการสอนการจัดความรู้ให้กับนักศึกษาแพทย์ที่เคยได้เรียนมาครับอยากเอามาต่อยอดแล้วก็ได้ active ตัวเองขึ้นมาแล้วก็ดูแลทั้งสุขภาพคนอื่นด้วยแล้วก็เป็นนักศึกษาแพทย์ที่ดีแล้วก็ป้องกัน โรคภัยในประเทศนี้ด้วยครับ
ทราบว่าก่อนจะมาเรียนแพทย์นี่เป็นอาจารย์เป็นผู้ที่ทำเรื่องแพทยศาสตร์ศึกษาอยู่ที่คณะแพทย์รามาธิบดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็ช่วยทำหลักสูตรมากมายงั้นการที่หมอเป้มาอยู่ที่คณะแพทย์เนี่ยผมก็รู้สึกเป็นโอกาสที่ดีของคณะด้วยทีนี้อยากให้คุณหมอช่วยแนะนำพี่น้องประชาชนที่ลูกหลานหรือว่าจบป.ตรีป.โทป.เอกจากมาเรียนเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างในปีนี้กำลังจะรับอยู่นะครับ ครับ
ครับในส่วนของมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นครับตอนนี้กำลังเปิดรับสมัครอยู่นะครับก็สามารถสมัครหรือติดตามข้อมูลได้ของเพจมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นครับก็จะมีสอบในวันที่ 27 เมษายนนี้ครับก็สามารถเตรียมตัวมาได้ครับไม่ว่าจะเป็นคนที่กำลังศึกษาอยู่ใกล้จบป.ตรีแล้ว แล้วก็วางแผนนะครับก็จะเป็นเด็ก 68 ส่วนเด็ก 67 นี้นะครับรับตั้งแต่ จบม.6 แล้วแล้วก็ รับคนที่จบปริญญาตรีมาแล้วครับ ก็จะเป็นแบบผมพาดขึ้นมาก็จะได้เรียน 5 ปี
ครับ
ครับ ก็สามารถเทียบโอนในรายวิชาของเป็น
อืม
General Education ได้ครับ
บางคนเรียนแค่4 ปีครึ่งนะฮะเพราะว่าเรียนมาเยอะแล้วจบปโทปเอกมาเยอะแยะเลยปเอกทางด้านหลายคนก็จบปเอกมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับมีคนจบปเอกมา
จากต่างประเทศปเอกจากต่างประเทศก็ด้วยนะฮะจากอังกฤษก็มีนะฮะจาก
จากต่างประเทศครับ
หลายประเทศภายในประเทศด้วยก็ผมดีใจที่มหาลัยเวสเทิร์นนี่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เป็นแพทย์ได้ถ้ามีศักยภาพนะฮะเอาละวันนี้เราได้หมอเป้มาช่วยเรา
ค่ะ
คุยเรื่องสโตรกนะเพราะว่าท่านเก่งเรื่องนี้มากเพราะว่าตอนที่เป็นทำงานอยู่รามาก็ช่วยเรื่องการสื่อสารก็จัดการเรียนการสอนด้วยนะฮะก็เดี๋ยวขอเริ่มต้นเดี๋ยวให้น้องนุ่นถามดีกว่าครับ <laughs> ว่าจะตกเป็นไงบ้างครับ
ค่ะหน้าร้อนแบบนี้ค่ะเห็นว่าโรคยอดฮิตนี่ก็หนีไม่พ้น heat stroke ค่ะก็จะเห็นมีข่าวนะคะคนมี heat stroke แล้วก็จะมีในเรื่องของเส้นเลือดแตกอย่างเงี้ยนะคะในช่วงของหน้าร้อนที่มาที่ไปค่ะว่าทำไมหน้าร้อนโรคนี้มันถึงได้เป็นแบบ เป็นโรคที่หลายๆคนต้องเผชิญนะคะ
ยอมรับเลยนะครับว่าโลกนี้ถือว่าเป็นโลกที่ทันสมัย แล้วก็ทันเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่า
ค่ะ
หน้าร้อนในช่วงเดือนเมษายนเป็นต้นไปนะครับ อากาศอุณหภูมิเมืองไทยของเราร้อนมาก แล้วก็จะมีโรคที่เกิดขึ้นมากมาย โรคที่หลักๆเลยก็คือโรค
ค่ะ
heat stroke ครับโรค heat stroke เนี่ย ผมจะพูดเสมอว่าจะเป็นโรคน่ารู้ที่คู่กับหน้าร้อน
อืมค่ะ
หรือว่าโรค heat stroke นะครับเรียกง่าย ๆ ว่าคือโรคลมแดด
อ๋อ
จริงๆ แล้วครับตัวโรคลมแดดเองอะครับมันจะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบใหญ่ๆ ก็คือ
ค่ะ
non exertional heat stroke ก็คือไม่ออกกำลังกายก็สามารถเป็น heat stroke ได้
อยู่เฉยๆก็เป็นได้เหรอคะ
อยู่เฉยๆ ก็เป็นได้เลยครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ exertional heat stroke ก็คือ เป็นลมแดดโดยเฉพาะเลย แต่ทีเนี้ยก่อนที่ผมจะไปพูดถึงตัว heat stroke มันมีกลุ่มอาการหนึ่งที่ผมเรียกว่าเป็นพี่น้องกัน
ค่ะอาการอะไรคะ
เป็นพี่น้องกันก็คือตัว heat exertional
อืมโรคนี้ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
heat exertional ครับก็คือ เป็นโรคเกี่ยวกับการอ่อนเพลียจากความร้อน
อื
อ่อนเพลียจากแดด
ม
ซึ่งอาการจะไม่ได้รุนแรงเหมือน heat stroke ถ้ายกตัวอย่างง่ายๆนะคือ เวลาเราออกกำลังกายครับแล้วก็มีอากาศร้อนๆ อาการสำคัญก็คือมันจะเกิด muscle cramp muscle cramp หรือที่เราเรียกกันว่าตะคริว
ค่ะ อ๋อ
เราจะมักจะเป็นตะคริวในช่วงหน้าร้อนครับ
ค่ะ
แล้วก็บางคนก็จะมีอาการหายใจเร็ว มีอาการเหนื่อยง่าย ใจสั่น เหงื่อโทรมตัว
อืม
อันเนี้ยยังไม่ถึงกับขั้นเป็น heat stroke แต่ว่าเป็นพี่น้องกับตัว heat stroke การรักษาจะคล้ายๆกันครับ
ค่ะ
แต่ตัว heat stroke จะมีความรุนแรงมากกว่า
ค่ะ
ตัว heat stroke เองครับ ลักษณะทางคลินิกเลยครับ ก็คือจะมีผิวที่แห้ง
อ๋อก็คืออาการแรกนี่จะเหงื่อใช่ไหมคะเหงื่อท่วมแต่ถ้าฮีทสโตรกคือแห้ง
เหงื่อท่วมตัวเลย จะมีผิวที่แห้งครับ เพราะว่าร่างกายเราไม่สามารถขับเหงื่อออกไปได้
อืม
ถ้าเราไปสัมผัสตัวคนที่เป็นผู้ป่วย heat stroke หรือว่ามีอาการ heat stroke นะครับ ตัวเขาจะร้อนจี๋มาก อุณหภูมิตัวเขาจะสูงขึ้น
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คืออาการบ่งชี้
คือร้อน อุณหภูมิสูงร้อนแต่ว่าเหงื่อไม่ออก
เหงื่อไม่ออกครับเพราะร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนได้
เออ ค่ะ
ก็เลย
ซึ่ง
ปูไปเรื่อยๆเลยนะ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วถ้าเริ่มมีอาการแบบนี้ควรจะทำยังไงดีคะ
เราต้องทำยังไงบ้างครับ
ซึ่งคำจำกัดความของ heat stroke เนี่ยต้องมีอุณหภูมิร่างกายที่สูงมากกว่า 40 องศาเซลเซียส
อืม
ตัวเขาจะร้อนมากอาการที่สำคัญคือ เราไม่จำเป็นต้องอยู่กลางแดดแล้วเป็น heat stroke แต่เราจะมีกลุ่ม สัญญาณบางอย่างหรือว่าตัวชักนำให้เกิดกลุ่มอาการ heat stroke ได้ก็คือเราอยู่ในบ้านร้อนจัดๆหรือว่าอากาศที่ไม่ได้ถ่ายเทครับก็สามารถเป็น
ค่ะ
heat stroke ได้เหมือนกันหรือว่ากลุ่มคนที่ทานยาบางชนิด
ค่ะเช่น
อย่างเช่นยาลดความดันในกลุ่ม beta blocker ครับแล้วก็จะมีกลุ่มยาขับปัสสาวะกลุ่มยาขับปัสสาวะบางตัวจะมีกลไกบางอย่างครับที่ทำชักนำให้สู่เกิดอาการโรค
อืม ค่ะ
heat stroke ได้
อืม
แล้วก็จะเป็นตัว anti depression หรือว่า
ค่ะ
กลุ่มยาต้านเศร้า
อื
ก็จะมีด้วยเหมือนกันที่สามารถทำให้เป็นตัว
ม ค่ะ
heat stroke เองครับ
ค่ะ
ซึ่งพวกนี้ครับเราจะเห็นง่ายๆว่ากลุ่มคนประเภทที่อยู่กลางแดดบริเวณกลางแดดนานๆไม่ว่าจะเป็นพวกเกษตรกรหรือว่าทำงานที่ไม่ได้เข้าพักร่มเลยหรือว่าไม่จะเป็นทหาร
ค่ะ
ใช่เพราะว่าเขาจะระบายความร้อนไม่ได้ครับเขาเจอแดดเยอะแล้วอุณหภูมิในตัวเขาจะสูงขึ้นแล้วเขาก็อาจจะทำส่งผลให้เสียชีวิตได้เหมือนกัน
อืมค่ะแต่ว่าช่วงเนี้ยค่ะหลายๆท่านก็น่าจะมีความจำเป็นที่อาจจะต้องเผชิญกับอากาศร้อนอะนะคะทีนี้ค่ะอาการเหล่านี้ค่ะบางท่านก็มีแล้วแหละอาจจะมีปวดหัวมีความแบบรู้สึกว่าร้อนมีความรู้สึกว่าอุ้ยเหงื่อออกเยอะหรือบางท่านเหงื่อไม่ออกแต่อาการไหนที่บอกว่าคุณจะต้องรีบไปพบแพทย์แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
อาการ heat stroke ง่ายๆเลยครับเราต้องสังเกตตัวเองนะครับว่าเรามีอาการวิงเวียนศีรษะไหมเริ่มปวดศีรษะหรือมีอาการคลื่นไส้อาเจียนครับแล้วก็มีอาการสับสนพูดไม่ชัดรวมไปถึงมีอาการชักเกร็งของกล้ามเนื้อรวมไปถึงหมดสติแล้วก็ไปสู่ภาวะหัวใจหยุดเต้นได้
อืม
อาการ ร้ายแรงเหมือนกันนะครับ
อาการเป็นอย่างนี้ทีนี้ผมเคยอยู่ที่เมืองนอกนะ
ค่ะ
แล้วก็ร้อนแบบร้อนระอุเหงื่อไม่ออกร้อนจะระเบิดเลยอ่ะมันเป็นอาการเริ่มต้นไหม มัน
เป็นอาการเริ่มต้นครับ
อากาศร้อนไม่มีแอร์ไม่มีอะไรมันร้อนแบบประเภทแบบอยากจะถอดเสื้อทิ้งหมดเลยเหงื่อมันก็ไม่ออกปกติร้อนเหงื่อต้องออกใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่เหงื่อไม่ออกผมว่าน่าจะเป็นอาการต้นๆไหมฮะคุณหมอครับ
เป็นอาการเริ่มต้นของการที่จะเกิดโรคฮีทสโตรกครับ
ครับ ใช่ครับแล้วนี่เราถ้าเราเริ่มมีอาการนี้เราต้องรีบทำยังไงบ้างรู้สึกร้อนระอุเลย
อืม ค่ะ
เรารีบถอดเสื้อออกเลยนะอาบน้ำได้ไง
เบื้องต้นอย่างเงี้ยค่ะเบื้องต้นพอมีอาการขึ้นมานิดนึงเราควรทำไงดีคะ
เบื้องต้นถ้าเรายังมีสติอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็พยายามจิบน้ำให้ได้เยอะมากที่สุดแต่น้ำนะครับก็จะมีข้อยกเว้นอีกเช่นกันไม่ควรดื่มน้ำที่เย็นจัดหรือว่าไม่ควรดื่มน้ำที่มีปริมาณน้ำตาลสูง
อืม ค่ะ อื ม
และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
ใช่
ตัวนี้ครับจะไปยับยั้งการ
ค่ะ
ขับเหงื่อออกไปได้เหมือนกันครับ
อ๋อเพราะว่าบางท่านค่ะอากาศร้อนไงพอเจอน้ำเย็นปั๊บรีบดูดเลยเพราะว่าอยากจะสดชื่นอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นอันตรายเหมือนกัน
เป็นอันตรายเหมือนกันครับร่างกายไม่สามารถขับเหงื่อออกได้
อ๋อ เพราะฉะนั้นข้อแนะนำนะคะก็คือจิบน้ำแต่ว่าไม่ควรจะเย็นจัด
ไม่ควรจะเย็นจัดแล้วก็จิบ
แค่จิบ
ทีๆแล้วก็จิบเยอะๆครับ
อย่าแบบว่าดื่มอึกอึกอึกอย่างนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับใช่
แล้วถ้าเราเจอคนเป็นฮีทสโตรกเหงื่อไม่ออกเราร้อนแล้วก็สลบเนี่ยเราทำไงก่อนครับ
อ่า ค่ะ
โดยปกติครับเราจะต้องประเมินอาการก่อนคือผมจะมีทฤษฎีในการประเมินก็คือ ABCD
ค่ะ
ABCD ก็คือ 1 airway เราดูเรื่องการลมหายใจของเขาว่าเขายังหายใจอยู่หรือเปล่า
ค่ะ อืม
แล้วก็ดูเรื่องความดันครับ เราจะไปเจอผู้ป่วยตามสถานที่ต่างๆเราไม่มีเครื่องวัดความดันแน่นอนครับ
ค่ะ
เราสามารถคลำชีพจรเขาว่าชีพจรเขายังเต้นดีอยู่หรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
ตัว B ก็คือ body temperature
ค่ะ
อุณหภูมิในร่างกายของเขาถ้าอุณหภูมิในร่างกายของเขาสูงเราก็ต้องปรับให้อุณหภูมิของเขาลดลงเร็วที่สุดไม่ว่าจะเป็นการนำเขาเข้าที่ร่ม
ค่ะ อืม
ถ้าสวมใส่เสื้อผ้าที่หนาหรือว่าสวมใส่อุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัดหรืออ
ค่ะ
c เซสซอรี่ต่างๆครับต้องพยายามถอดให้หมดแล้วก็สิ่งที่สำคัญในประเทศไทยก็คือไทยมุง
อืม
เราพยายามอย่าเข้าไปปิดช่องทางอากาศเขา
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าจะทำให้อากาศถ่ายเทไม่สะดวก ตัว C ก็คือ
อืม
conscious
ค่ะ
conscious ก็คือความรู้สึกตัวครับเราก็ต้องดูว่าเขารู้สึกตัวดีอยู่หรือเปล่าแล้วก็ ในขณะที่เราประเมินอาการเขาเราก็ต้องโทรเรียกรถพยาบาลมาด้วยครับถึงเขาจะมีอาการดีขึ้นหรือว่าถึงเขาจะอาการ ค่อยๆดีขึ้นนะครับก็ต้องจำเป็นต้องเรียกรถโรงพยาบาลเพราะว่าเราไม่ทราบเลยว่าอาการแทรกซ้อนของเขามีอะไรบ้าง
ค่ะ อ๋อ บางท่านคิดว่าโอ้หายแล้วฟื้นแล้วก็อ่ะจบกลับบ้านจริงๆไม่ใช่
ใช่ครับเพราะว่าบางท่านอาจจะมีโรคประจำตัว อาจจะส่งผลให้กับตัวเขาแล้วก็
อ๋อ
ลักษณะท่าที่สำคัญครับก็คือการยกขาสูง
อืมก็คือพอช่วยเหลือเขาคือต้องยกขาให้สูงด้วยเหรอคะ
ครับช่วยยกขาสูงก็จะช่วยให้เขา มี อุณหภูมิที่ดีขึ้นแต่ถามว่าการยกขาสูงอะครับจะช่วยโดยตรงไหมไม่
อืม
แต่ว่าเราจะโปรเทคเรื่องของสมองเขา
อืม
ทำให้เลือดเข้าไปเลี้ยงในสมองได้เร็วขึ้น
ค่ะเพราะฉะนั้นอีกหนึ่งเรื่องของการปฐมพยาบาลที่สำคัญก็คือต้องหาอะไรมาหนุนขาไว้ด้วยเนาะในระหว่างที่เรากำลัง
ใช่ครับ
ถ้าอุณหภูมิว่าสูงมากๆนี่
รอความช่วยเหลือ
ผ้าชุบน้ำเช็ดตัวดีไหม
ผ้าชุ่มน้ำเช็ดตัวได้เลยครับถ้าเป็นต่างประเทศในอย่างสหรัฐอเมริกาครับก็
อ่า ค่ะ
เขาจะเอาคนเนี่ยไปแช่ในถังน้ำแข็ง
อ๋อ
อ่าครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอุณหภูมิเขาจะลดลงได้แต่ว่าในปัจจุบันประเทศไทยเราไม่มีถังน้ำแข็งขนาดใหญ่ขนาดนั้นแล้วก็เราก็ไม่ได้พกถังน้ำแข็งไปตลอดก็สามารถเช็ดตัวให้อุณหภูมิของเขาลดลงได้ครับ
ค่ะ หรือว่าถ้าเราพกขวดน้ำเย็นอันนี้เราสามารถราดหรืออะไรยังไงได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
อ๋อได้นะสำหรับอันนี้เนี่ยกรณีที่หมดสติใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ครับ
คือส่วนใหญ่เราก็ต้องเอาความดันเอาอุณหภูมิลงให้เร็วที่สุดนะ
แล้ว
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็ถ้าเรามี ถุงน้ำแข็งก็เอาน้ำชุบผ้าชุบถุงน้ำแข็งอะ
ค่ะ
ให้น้ำผ้าเย็นๆแล้วเช็ดตามตัวให้อุณหภูมิมันลงเร็วที่สุดนะโดยเฉพาะบริเวณที่เป็น
อืม
คอหนีบเหมือนเราเด็กในบ้านนี่ไข้สูงมากเราก็เช็ด
อ๋อตอนเป็นไข้
แล้วก็เช็ดตัวครับ
ตามขาหนีบอันนี้เอาอุณหภูมิออกไปเร็วที่สุด
ค่ะข้อพับต่าง
อันนี้ก็เป็นการช่วยแบบ เฉียบพลันได้นะฮะทีนี้เดี๋ยวจะให้คุณหมอช่วยแนะนำชาวบ้านที่ต้องออกกลางแดดเนี่ยช่วงนี้
ๆอืม ค่ะที่มีความจำเป็นน่ะอย่างพี่น้องเกษตรกรพี่น้องก่อสร้างอย่างเงี้ยนะคะที่เป็นอาชีพเลยต้องอยู่ทั้งวันที่ต้องเผชิญกับแดดค่ะ
เราจะป้องกันยังไงดีบ้างครับ
คือก่อนอื่นนะครับ อยากให้ เปลี่ยนทัศนคติหรือเปลี่ยนความเชื่อก่อนว่า การที่เราโดนแดดโดยตรงทันทีอะครับไม่ได้ทำให้เป็นฮีทสโตรก แต่ว่าถ้าเราอยู่ในบริเวณอากาศร้อนนานๆแล้วก็บริเวณร้อนจัดก็จะทำให้เกิดฮีทสโตรกได้ครับ ส่วนตัว หน้าร้อนเองนะครับ ควรสวมใส่เสื้อผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ครับ แล้วก็อ c เซสซอรี่ต่างๆ ก็ที่ไม่จำเป็นนะครับ แล้วก็ ไม่ควรจะใส่ แล้วก็เวลาออกกำลังกายเหมือนกันครับ นอกจากการทำงานหรือว่าการที่เราออกไปด้านนอกใส่สวมเสื้อผ้าแล้วการออกกำลังกายเราก็จะมีความเชื่อที่ว่าสวมเสื้อผ้าหนาๆแล้วก็อยู่ ออกกำลังกายในที่ไม่ได้เป็นห้องแอร์จะทำให้เหงื่อออก แล้วก็จะทำให้ลดน้ำหนักเร็วขึ้น อันนี้ครับก็
ค่ะ
ไม่ได้เป็นการลดน้ำหนักอย่างถาวร แต่จะเป็นการเสียน้ำแล้วก็เสียเกลือแร่ไปซะส่วนใหญ่
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ออกกำลังกายก็ใส่แขนสั้นขาสั้นซะจะได้ระบายความร้อนอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
หรือว่าออกกำลังกายในห้องแอร์แต่ถ้าไม่ได้มีห้องแอร์ก็เวลาออกกำลังกายอะครับ ให้จิบน้ำหรือว่าดื่มน้ำบ่อยๆ
ค่ะ
ในขณะที่ออกกำลังกายครับ
อ๋อบางท่านน่ะบอกว่าโอ๊ยออกกำลังกายในห้องแอร์หรือในจิมในฟิตเนสมันแบบเหงื่อไม่ออกอะมันรู้สึกว่าไม่ได้เผาผลาญอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับมันไม่ได้เป็นการลดน้ำหนักอย่างถาวรครับ
อืมค่ะหรือแม้กระทั่งบางท่านค่ะเขามีชุดวิ่งใช่ไหมที่แบบว่าปิดหมดเลยอะค่ะที่เป็นแบบชุด
โอเค
อืม
เหมือน ฟอยล์อย่างนั้น
พอทำให้เร่งการเผาผลาญ
อา ค่ะ
แต่ช่วงนี้ร้อนอย่าไปใส่กันเลยผมที่ใส่แขนสั้นขาสั้นเลย
เออ
แล้วก็แขนกุดด้วยเพื่อที่จะระบายความร้อนนะเราจะ
ใช่ครับ
อืม
ได้วิตามินดีเยอะๆด้วยเวลาสั้นๆนะ
ค่ะจริง จริงๆช่วงนี้แค่เดินเดินออกไปนอกสตูนี่ก็เหงื่อออกแล้วนะคะ <laughs> ยัง
ไม่ออกแล้ว
ใช่
ไม่ต้องไปออกกำลังกายเลย
ใช่ครับ
อ่ะ อีกโรคหนึ่งค่ะที่ชื่อคล้ายๆกัน heat stroke กับ stroke มันแตกต่างกันไหมคะ
Heat stroke กับ stroke มีปัจจัยที่ทำให้เกิดต่างกัน
ค่ะ
ครับเพราะว่าถ้าอย่าง heat stroke ก็เป็นข้างต้นที่ผมได้กล่าวไป
ค่ะ
แต่ตัว stroke เองอะครับเป็นภาวะฉุกเฉินอีกชนิดหนึ่งของระบบประสาท ที่เกิ
อืม
ดจากหลอดเลือดในสมองตีบแล้วก็หลอดเลือดในสมองตัน
ค่ะ
ทางการแพทย์จะเรียกว่า ischemic stroke
ค่ะแล้วค่ะมันแตกต่างกันยังไงไหมคะคือถ้า heat stroke มาจากแบบความร้อนแล้วถ้า stroke อันนี้เป็นกับระบบประสาทเหรอคะหรือว่ายังไง
เป็นระบบประสาทครับปัจจัยที่นำมาก็จะมีโรคประจำตัวด้วย ไม่ว่าจะเป็นโรค
อืม
NCD ต่างๆ เบาหวานความดันหัวใจ เพราะว่า ถ้าเป็นผู้ป่วยโรคหัวใจอะครับก็จะมีลิ่มเลือด หลุดไปอยู่ที่สมองทำให้สมองตันได้ครับ การสูบบุหรี่ก็เช่นกันทำให้สมองของทำให้หลอดเลือดในสมองเรา
อืม ค่ะ
แข็ง
อืมค่ะแล้วมันเกี่ยวกับความร้อนไหมคะ
อืม
ถ้าในเรื่องของสโตรก
สโตรกมีส่วนเกี่ยวกับความร้อนด้วยครับก็ถ้ามีโรคประจำตัวอยู่แล้วแล้วก็อากาศร้อนแล้วโดยที่ไม่ได้ควบคุมไม่ได้ทานยาหรือว่าไม่ได้ไปหาแพทย์อย่างต่อเนื่องอะครับก็จะสามารถเป็นได้โดยที่อาการของสโตรกเองอะครับจะมีอาการเด่นชัดก็คือแขนขาอ่อนแรง
อ๋อ ค่ะ
ปากเบี้ยวพูดลำบากมีอาการชาแล้วก็มีการทรงตัวผิดปกติครับอันนี้ก็จะร้ายแรงกว่าฮีทสโตรกครับ
อืม อืมเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มมีอาการใดอาการหนึ่งเริ่มขึ้นมาเนี่ยอันนี้
โอเค
ใช่ครับ
แนะนำว่าให้รีบไปหาคุณหมอเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับควรรีบไปหา คุณหมอทันทีเพราะว่ามันจะมี golden เราจะมี golden period ภายใน60นาที
อ๋อต้องภายใน60นาทีนะคะโหแปลว่าทั้งสองโรคนี้ก็มีความร้ายแรงเรียกว่าถึงชีวิตเลยนะคะเนี่ย
มี ร้ายแรงพอกันแต่ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดคล้ายๆกัน
อืมค่ะ
ครับก็ใช้เวลามาพอสมควรนะฮะเวลาสั้นๆคุณหมอเป้ก็ได้ช่วยทำให้เราเข้าใจเรื่องฮีทสโตรกขึ้นมาเยอะมากเลยนะฮะก็คิดว่าเดี๋ยวก่อนจะจบเนี่ย ก็ตอนนี้เป็นนิสิตแพทย์ ปี จะขึ้นปี 3 แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็ ไปเรียนแล้วเป็นไงบ้างสนุกยังไงบ้างไหมก็อยากให้เชิญชวน ผู้ปกครองหรือคนที่อยากเรียนแพทย์ให้ทำยังไงเข้าไปยังไงครับเข้าไป สมัครถึงวันที่ 22 เมษายน
สมัครถึงวันที่ 22 เมษายนครับ แล้วก็จะมีการสอบในวันที่ 27 เมษายนครับ โดยที่เป็นการสอบวัดระดับความรู้ แล้วก็เตรียมให้เตรียม portfolio ในการนำเสนอทางสถาบันครับ บรรยากาศในการเรียนเป็นกันเองมากครับ แล้วก็ มีอาจารย์แพทย์จากภายในและภายนอกนะครับ อาจารย์แพทย์เยอะมากครับ ที่จะมาเข้ามาร่วมสอนในคณะแพทย์ของเราครับ
ครับก็อันนี้ก็เป็นศิษย์คนเก่งของเราคนหนึ่งนะ
ค่ะ
ของเวสเทิร์นที่อยู่ปี 2 จะขึ้นปี 3 ก็ขอให้คุณหมอประสบความสำเร็จนะเราคงจะต้องรบกวนมาช่วยเราอีกหลายเวลานะ
ค่ะ
<laughs> รายการอย่างนี้นะ
ค่ะ
ได้เลยครับ
ก็จะได้ให้ความรู้ประชาชนด้วยเพราะเป็นคนเก่งคนหนึ่งก็ดีใจครับทางมหาลัยก็ภูมิใจที่มีลูกศิษย์เก่งๆอย่างนี้ครับ
ขอบคุณมากคร
ค่ะวันันี้นะคะขอบคุณนะคะคุณหมอกันพิชานนท์นะคะสารเงินนักสาธารณสุขนิสิตแพทย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นค่ะขอบคุณค่ะ
บผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี